สำหรับคนนอนหลับยากนะครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกัน 3 สิ่งที่ควรทำก่อนนอน เพื่อการนอนหลับที่ง่ายขึ้น 1. หลีกเลี่ยงการเล่นโทรศัพท์มือถือ หรือการดูโทรทัศน์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นให้สมองตื่นตัว ในโทรศัพท์มือถือจะมีแสงสีฟ้า ซึ่งแสงสีฟ้าที่เราเรียกว่า blue light อันเนี้ยจะกระตุ้นสมองทำให้เกิดการตื่นตัว เพราะฉะนั้นข้อแรกคือหลีกเลี่ยงการดูโทรศัพท์มือถือก่อนนอน หรือดูโทรทัศน์ที่มีหนังหรือเรื่องราวที่จะกระตุ้นให้สมองตื่นตัวนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องนอน ไม่ว่าจะเป็นแสงหรือเสียงหรือแม้แต่กระทั่งกลิ่น เพื่อให้เอื้ออำนวยกับการนอนหลับที่ดีขึ้น และข้อสุดท้ายข้อ 3 ก็คือหลีกเลี่ยงชากาแฟที่จะรับประทานหลังเที่ยงนะครับ เพราะว่าการรับประทานหลังเที่ยงนั้นจะเป็นการกระตุ้นให้สมองเนี่ยตื่นตัวแล้วจะส่งผลกับการนอนภายในเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นหากใครมีปัญหาเรื่องการนอนที่หลับค่อนข้างยากทำ3สิ่งนี้แล้ว เชื่อว่าการนอนของคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ